เข้ามาเนาะ อาบน้ำก็แตกบัว เข้ามาเนาะ
ดิวดิวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับในผัก
ว้าว เอ๊ะ เร็วเร็ว
ครับ
มันเขา
ต้มหนา
เข้ามาเนาะ เร็วเร็ว ว้า เร็วเร็ว เข้ามาเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเก่งเว้ย
เก่งเก่ง
เก่ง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  เอิ้นรวยก่อน
รวย รวย
รวยมาแล้ว
แล้ว
นี่เด้รวยมาแล้ว
รวย